เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าคุณพ่อเอดี้ สลิมานนะคะ เขามีน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขาจริงๆนะคะ ก็อย่างเช่นค่ะ เต้าลิศของเรานะคะ จะต้องมีการมัดผมค่ะ เขาก็มีการจัดนะคะทำโดนัทมัดผมเนี่ยออกมาวางจำหน่ายด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นกระโปรงค่ะ โอ๊ยอันนี้ต้องบอกว่าสำเนาถูกต้องชัดๆเลยนะคะ จากขาป้อมๆค่ะ สู่ลูกสาวขายาวนะคะน้องลิซ่าค่ะ ก็ยังคงแต่งตามสไตล์นะคะ ที่เป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งถุงเท้านะคะ ที่ต้องมีการโชว์ยกสูงค่ะ เหมือนตอนเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งชุดนี้ค่ะ ราคาก็ร่วมแสนกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของทาง Celine ทั้งเซ็ตค่ะ เริ่มจากนะคะสเวตเตอร์กันก่อนค่ะ ก็ปาเข้าไปนะ 70,000 นิดๆแล้วนะคะ ส่วนกระโปรงยีนอันนี้ก็เป็นของทางแบรนด์ Celine ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 23,000 เกือบ 24,000 บาทค่ะ แล้วก็ถุงเท้าค่ะ ก็ใช่ว่าจะธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นระดับลิซ่าค่ะ ก็ปาไปนะคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ 4,350 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ แม่สาวปารีสนะคะจัดชุดเดินเล่นค่ะในวันว่างๆสบายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าราคาไม่เบาเลยนะคะทั้งเซ็ตเนี่ยเกือบ 200,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกสาวค่ะกำลังฟินนะคะดูเหมือนว่าครั้งนี้ค่ะจะมาพักผ่อนเลยนะคะ ก็วันก่อนค่ะเห็นใส่ชุดสีเขียวนะคะ ก็มีการออกไปเดินเล่นช้อปปิ้งเหมือนกันค่ะ วันนี้ค่ะเป็นชุดลายสก๊อตนะคะ ก็ออกมาเดินเล่นอีกด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีคนพบเจอกันกับเธอนะคะ ก็เลยค่ะได้มีโอกาสแชะรูปถ่ายภาพนะคะกลับมาให้เราได้ดูกันค่ะ และการ์ดที่คอยดูแลน้องนะดูเหมือนว่าจะมีพี่ manager กับพี่ผู้หญิง2คนนะคะ อันนี้คือดูจากตามภาพนะคะ ที่เขาถ่ายมาค่ะ ก็ดูเป็นวันสบายๆค่ะ กับลิซ่านะในปารีสของเธอนะคะ น้องก็ได้พักผ่อนช้อปปิ้งนะคะอยู่นะคะตอนนี้แอดก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะ ก็มีบลิงค่ะได้เจอกันกับเธอนะคะ ขณะที่เดินช้อปปิ้งอยู่ด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า